กรี๊ดลุ้นแอฟ ทักษอรสิ้นปีนี้หัวใจไม่เหงา หลังตาดีเห็นคอมเมนต์นี้ อีกหนึ่งดาราสาวชื่อดังแถวหน้าเมืองไทย อย่างแอฟ ทักษอรโลดแล่นในวงการบันเทิงมานาน และมีผลงานจำนวนมากให้แฟนคลับได้ติดตาม ทั้งนักแสดงพิธีกรและพรีเซนเตอร์ บอกเลยค่ะว่าทั้งสวยและเก่ง สมเป็นไอดอลของใครหลายคน นอกจากนี้หลายคนก็ต่างจับตามองว่า เอ๊ะ เมื่อไหร่แม่แอฟจะมีหวานใจหลังถูกจิ้นกับพระเอกสุดฮอตมาหลายคน และล่าสุดก็ถูกจับตามองความรักอีกครั้ง เมื่อหมอช้างทศพรศรีตุลาเผย 3 ราศีคนโสดมีลุ้นหายเหงาส่งท้ายปี ได้แก่กุม 13 กุมภาพันธ์ ถึง 14 มีนาคม เมษ 14 เมษายน ถึง 14 พฤษภาคม และตุล 18 ตุลาคม ถึง 16 พฤศจิกายน พบว่าแม่แอฟก็คอมเมนต์บอกว่า อุ๊ย อีโมจิยิ้ม ทำเอาชาวเน็ตแห่จับตามองเลยจ้าแม่แอฟ คอมเมนต์ต่อเอ๊ะ ยังไงคะแม่กันเลยทีเดียว